เตรียมแสดงกันในงานวันบวงสรวงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ลานวัฒนธรรม ตำบลกระเฉดค่ะ
ไปหาจุดไปหาจุดก่อน
มาเลยมา มาเลยมาเลย
แม่แม่
ซื้อไหมจ้าซื้อไหมจ้าซื้อไหมจ้า
เมื่อกี้กรุ๊ปปิ้งเมื่อกี้อยู่ตรงไหนใครอยู่ตรงไหนจำได้ไหมที่เราจะเต้นกันนะ
รวมกลุ่ม
ที่รวมกลุ่มอ่ะแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
ใช่รวมกลุ่มแม่อยู่ข้างใน
รวมกลุ่มเหมือนกันเมื่อกี้แม่แม่เมื่อกี้แม่อยู่ไหน
เจ้าหน้าที่ทำเวทีก็กำลังจะขนอุปกรณ์มาเหมือนกัน
ที่จะเต้นก่อนที่จะเต้น
นักแสดงที่จะแสดงก็ซ้อมกันไป
อ่า
<laughs>
อ่าถูกต้อง
คนจะทำเวทีก็จะทำ
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สามสอง หกเจ็ดแปดไปขายตัวเองจ้า คนซื้อเดินมาเลยจ้า อ่าซื้อไหมจ้าขายอะไรจ้าขายอะไรจ้า
อันนี้คนขาย แม่ค้า
นั่งปุ๊บขายปั๊บ
จ้าหวานมันจ้า
นั่งปุ๊บขายปั๊บ
ขนมไหมจ้า หวานมันจ้าขนมขี้ม้าแม่ไป
อย่าเดินเร็วเกิน ไปไปอ้าวทำไมอ่ะโห
จ้าหวานมันจ้าลองชิมดู
เมื่อกี้ผู้ชายอยู่ตรงนี้เหรอ
หวานแบบ
อย่าถือร่มอย่าถือร่มปิดหน้า
ผู้ชาย
โอ้ย
เรียกเรียก
หลบหลบนิดหนึ่ง
แม่เรียกเรียก จ้า อยากครับ ขายยังไงคะ อ้าวไม่มีใครสนใจเลยร้านนั้นน่ะไม่ขายไม่อร่อยเหรอ
<laughs>
อ่าขายดีไหมจ๊ะแม่ ลุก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  เออ อยู่ที่เดียวหมด เราขายไม่ดีเลยวันเนี้ย เออ
โอ้ร้องขายของกันเซ็งแซ่
เอาผู้ชายลุมนะเราร้านเรา ร้านนี้ขายดีนะเนี่ย แต่กล้าไม่ได้เหรอ
<laughs>
อ้าวเหรอจ้าขายดีไหมจ๊ะแม่ โอ้ เหรอเหรอชิมได้ไหม อ่าไหนขอขอขอชิมมันหน่อยได้ โอเค
วันนี้นางรำเขามาอยู่ที่นี่ซะแล้ว
คือเรามองว่า
ตรงอบต.คงไม่ได้คงไม่ได้ซ้อมการแสดงกัน
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
เราแยกพี่ผู้ชายที่ดูเซียวๆมาให้เราแค่สามคนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครเกี้ยวหญิงได้บ้าง อ่ามา มาจิกอจิกอ
อีกคนนึงอีกคนนึง
มามามาลูกน้อง
ไม่ไม่ต้อง
ให้รับทุกบทเลยนะ เอาไปเปลี่ยนเสื้อทำไมเล่า
อ่าเป็นพวกแบบ
เดี๋ยวมันหนาว
อะไรอย่าง
ไอ้เก็บค่าตก
อ่า
ไอ้จ่ายค่าจ่ายค่า
พี่
แม่จ่าย
อย่างนั้นผมมองว่าพี่ไม่ควรออกข้างหลังพี่น่าจะมามามาเตรียมเตรียมตัวแถวๆเนี้ยแล้วก็เออแล้วก็แบบเหมือนแบบ
เฮ้ยแต่ว่าทหาร
ผู้กำกับ ผู้กำกับ
พี่นาคนนี้เป็นทหารนะ
เป็นทหาร
รวมพวกเสนานะ
เอ้าเหรอ
อ่าแล้วมามารวมกับเขา
เอ้า
มารวมก่อนฝึกก่อน
ก่อนอ่ามารวมก่อน
เอ้า
เป็นค่อยทางโน้นเขา
พวกทหารออกมานะแต่ว่าเมื่อกี้ผมให้ฝึกก่อน
อ๋อคือเหลือสี่คนนี้
อ่าแล้ว
โอเคงั้นไม่เป็นไรไม่ต้อง
เริ่มมืดแล้วมีเริ่มเปิดไฟแสงสีแล้วค่ะ
งั้นขอ งั้นขอพี่คนนึง
ไม่เป็นไรเราอยากให้ผู้ชายแบบออกมาจาก
ซักซ้อมการแสดง
ใช่ไม่
เหมือนเป็นบรรยากาศตลาด
โอเคพี่ผู้ชายครับมานี่เลย
ขายของกัน
ขออนุญาตจับนิดนึง
พี่เออเหมือนต้องเหมือนแบบเฮ้ยแบบ
แถวขาว
กำลังจะมืดแล้วค่ะ เริ่มเปิดไฟ แสงสีกันแล้ว ตรงนี้เขาเรียกลานวัฒนธรรม ตำบลกระเฉดค่ะ อยู่ ตรงหน้าวัดธงหงส์ อยู่ข้างๆโบสถ์วัดธงหงส์นี่แหละค่ะ เป็นลานวัฒนธรรม เวลามีงานบวงสรวงสมเด็จพระเจ้าตากสินก็จะมาจัดงานกันตรงนี้ ร้านค้าร้านขายของอยู่ด้านหน้าถนนค่ะ
แม่ห้า
แล้วก็พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็จะอยู่ด้านหน้าโน้นนะคะ
เขาเล่นเหมือนเดิมเลยเขาเล่นเหมือนเดิม
ประทับนั่งอยู่บนราชอาสน์ของท่านตรงนั้น
เดี๋ยวมา walking ก่อนแล้วก็เข้าไปซื้อของเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาเขาไป
ไม่ต้อง อันนี้เราไปเป็นอาหารไง ทุกคนครับ เมื่อกี้ดีหมดแล้วนะครับ แต่เวลาที่ใครพูดเราต้องเคลื่อนไหวให้เขานิดนึงเนาะ เราจะได้รู้ว่า ป้านี่ขายข้าวต้มไหมอะไรอย่างเงี้ย ว่าเหงื่ออะไรอะไรความเป็นจริง ใช่อย่างเงี้ยเรียก
ของใครเอ่ย
เดี๋ยวโดนตบ กูกำลังจะขายอีกอ่า ขายดีขายดีกู
อันนี้ปากกรองขายหมด
ขายดีเกิน เก็บแผงเก็บแผงนะ โอเคครับแม่ค้า แม่ค้าแม่ค้าอยู่ที่กับพี่นะ ลูกค้าเข้า blocking ครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะปล่อยทีมพี่ผู้ชายด้วย
ใช้บอกบอกทั้งหมดให้จับ blocking มาตรงนี้นะเพราะเดี๋ยวจะเอาผู้ชายเข้ามาแทรก
พร้อมนะเตรียมตัวมาช้อปปิ้งนะ
ตรงนี้เขาเรียกบริเวณเสาหงส์ค่ะด้านบนยอดเสาจะมี
ห้า
หงส์ทอง
นี่ของเต็มตะกร้านะ
ครับ
ของเต็มตะกร้า
หงส์ทองเกาะอยู่บนยอดเสา
คนซื้อ ต้องโชว์ ต้องโชว์ character ให้เห็นด้วย ว่าเป็นนักกีฬาหรือเป็นอะไร เดินด้วยความเป็นนักกีฬา อ่าหรือใครเคยประกวดนางงาม อ่าเดินด้วยวิธีการต่างๆของตัวเองอ่า
แม่สองคนนี้อย่าลืมมาข้างหน้านะ
โอเค
สองคนนี้มาข้างหน้านะ สองคนนั้นขึ้นข้างหลังนะ พี่ผู้ชาย ถ้าเห็นพวกผู้หญิงเดิน ให้เขาเดินกันสักพักก่อนแล้วเราค่อยเดินนะ โอเค ห้า เตรียมตัวขายนะคะ ห้า สี่ สาม สอง ไป เปลี่ยน เปลี่ยน
อ่ะ
เปลี่ยนปุ่ม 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 ไปโน่นแล้วเรียกสิจ้า
อ่า
พนม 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 พนม
<laughs> เรียกไม่ได้ยินเลย
อ่า
<laughs>
เปลี่ยนปุ่ม เปลี่ยนปุ่ม
อ้าวแม่ค้าร้านนี้ไม่มีใครซื้อเลยเนี่ย <laughs> โอ้ขายกะปิระยอง <laughs>
เปลี่ยนมานักแสดงมา
หนึ่งสองสามสี่
โอเค
ห้าหก
หยุด
หยุด
แปด
ทุกคนจำ blocking ได้ไหมครับ
มองก่อน
ทุกคนจำตำแหน่งได้ไหมครับ
จำได้ไหม
จำได้แล้ว
ทุกคนได้นะชัวร์นะ
อ่ะ
ผมก็จะบอกว่า พอพี่คนนี้ เดินมาตรงกลาง
อ่า
พอพี่คนนี้เดินมาตรงกลาง แม่ค้า move มาฝั่งนี้ทั้งหมด คนซื้อ move ไปฝั่งนู้นทั้งหมด และใครอยู่ตรงไหนผู้ชายอยู่ไหนอยู่ตรงนั้นก่อน โอเคจาก
อาจารย์ ผมต้องบล็อกอยู่นี่นะอาจารย์
ไม่คุณเดินที่นั่นคุณไปไหนมา
มาจากร้านนี้
อ่าคุณเดินไปนี่แล้วคุณไปไหน
มาร้านนี้
เอาไปร้านนู้น
มีสามสามล้านนะ
แล้วก็ อ่าแล้วก็เดินเดินมาร้านมาตรงนี้
สามล้านยัง
ยังไม่ถึงนะ
อ้าวร้านนี้หายไปไหนอะ
นะ
แม่เอาไปตรงนู้น
ผมต้องมาร้านนี้ก่อนอาจารย์แล้วก็มา
อ๋อ คุณตัดไป ร้านหนึ่งเลยคุณเดินได้สองร้าน
เพราะอาจารย์ ครับอาจารย์
ใช่เพราะเราให้เข้าช้านิดหนึ่ง
ครับครับผม
ผมอยากจะให้เกิดความแบบไม่ได้กรูกันเข้ามาครับผม
ครับ
ผู้ชายต้องมาตรงที่พี่คนนี้พี่จำคิวได้ไหม พอพี่พี่ผู้ชายเขาดูคิวพี่พอพี่เริ่มเดินจากคนนี้มานี่ปุ๊บเนี่ย